วันนี้นะคะผึ้งจะทำขนมต้มค่ะ แต่เป็นขนมต้มไส้เผือกนะคะ เปลี่ยนจากไส้มะพร้าวนะคะ มาเป็นไส้เผือกค่ะ รับรองว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เผื่อเป็นไอเดียนะคะ ให้กับเพื่อนๆทำขายกันนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะสอนวิธีการทำเผือกกวนนะคะ สอนวิธีการทำแป้งห้าสีด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำขนมต้มไส้เผือกได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวไส้เผือกกันก่อนนะคะ เราจะใช้เผือกที่นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป จากนั้นเติมน้ำตาลมะพร้าว เติมเกลือ แล้วก็ขยำให้เผือกมันละเอียดหน่อยนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เติมหัวกะทิลงไปผสม แล้วเดี๋ยวเรานำไปกวนบนไฟกันค่ะ ผึ้งจะทำการกวนนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ พอกวนไปสักพักนะคะ เผือกมันจะร่อนออกจากกระทะ แล้วก็แห้งแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เผือกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวมะพร้าวนะคะ ไว้สำหรับคลุกตัวขนมกันนะคะ ผึ้งจะขูดมะพร้าวออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้ มะพร้าวที่ผึ้งใช้นะคะ ผึ้งจะใช้มะพร้าวเนื้อทึมทึบไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไป เดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งตัวแรกกันนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป ใส่น้ำใบเตยลงไปผสม แล้วก็นวดแป้ง จะได้ออกมาแป้งใบเตยแบบนี้ ส่วนตัวที่สองนะคะ จะเป็นแป้งอัญชัน เราจะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป เติมน้ำอัญชันลงไปผสม แล้วก็ทำการนวด แป้งตัวที่สามนะคะ จะเป็นแป้งแก้วมังกร เราจะใช้น้ำแก้วแก้วมังกรผสมเนื้อ แล้วก็ใส่ลงไปในแป้ง แล้วก็นวดแบบนี้ ส่วนแป้งตัวที่สามจะเป็นมันแครอทนะคะ ตัวแป้งจะให้เป็นสีออกส้มๆ ใส่น้ำเปล่าลงไปผสม แล้วก็นวดแป้ง แป้งตัวที่ห้าจะเป็นฟักทองนึ่งสุก ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนวดกับตัวฟักทอง แล้วก็เติมน้ำเปล่า จากนั้นทำการนวดแป้งได้แป้งออกมา แป้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแป้งจากสีธรรมชาติห้าสี ส่วนตัวเผือกกวนนะคะ เราก็มาปั้นตามขนาดที่เราต้องการ เราจะเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ โรยลงไปในถาดนะคะ รองสำหรับปั้นแป้งใส่ลงไป ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาปั้นแป้งขึ้นรูปนะคะ เราหยิบแป้งขึ้นมาจากนั้นแบแป้งใส่ไส้เผือกลงไปตรงกลางแป้ง แล้วก็หุ้ม เอาแป้งนะคะ มาหุ้มไส้ให้มิดนะคะ แล้วก็คลึงให้กลมแบบนี้ เดี๋ยวผึ้งจะทำให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะ หยิบแป้งขึ้นมาแบแป้ง เอาไส้ใส่ตรงกลางนะคะ ย้ำว่าขั้นตอนนี้สำคัญนะคะจะต้องเอาแป้งหุ้มไส้ให้มิดนะคะ ถ้าหุ้มไม่มิดนะคะ เวลานำไปต้มเดี๋ยวมันจะแตกได้ ตอนนี้นะคะ แป้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวมะพร้าวเราจะเอาเกลือใส่ลงไปในมะพร้าว แล้วก็ทำการคลุกให้มันเข้ากันแบบนี้ จะได้เนื้อมะพร้าวออกมาแบบนี้ ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นนำขนมลงไปต้มในน้ำที่เดือด ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการต้มขนมนะคะ พอใส่ครบแล้วนะคะเขย่านะคะไม่ให้ขนมมันติดกันพอตัวขนมนะคะสุกไปประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ใช้ทัพพีคนขนมไม่ให้มันติดกันไม่ต้องคนแรงๆนะคะเดี๋ยวขนมมันแตกได้แค่คนไม่ให้มันติดกันเดี๋ยวเราจะต้มต่อให้มันเดือดพอมันเดือดแล้วนะคะตัวแป้งตัวขนมมันจะลอยขึ้นมาด้านบนนะคะแสดงว่ามันสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะตักตัวขนมนะคะลงไปใส่ในตัวมะพร้าวแบบนี้นะคะเตรียมที่จะคลุกขนมกับตัวมะพร้าว ตักมาใส่ลงในตัวมะพร้าว พอตักใส่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะคลุกตัวขนมกับตัวมะพร้าวนะคะย้ำนะคะว่าให้ทุกลูกของขนมนะคะเกาะด้วยตัวมะพร้าวนะคะใส่มะพร้าวลงไปเยอะๆหน่อยนะคะขนมมันจะได้อร่อยนะคะตัวมะพร้าวจะมีความรสชาติจะมีความเค็มนิดหน่อยนะคะตัดกับตัวขนมได้ดีมาก ตอนนี้นะคะขนมต้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วขนมต้มห้าสีนะคะเป็นสีจากธรรมชาติของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วข้างในก็จะเป็นไส้เผือก ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวมันม่วงตัวนี้จะเป็นตัวใบเตยอันนี้เป็นแก้วมังกรส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นอัญชัน อันนี้ก็จะเป็นเผือกฟักทองตัวไส้ข้างในก็จะเป็นเผือกกวนนะคะจะมีรสชาติหวานกำลังดีหอมมากเลยนะคะรสชาติตัดกับความเค็มของตัวมะพร้าวเข้ากันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆขนมต้มไส้เผือกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะเผื่อเป็นไอเดียสำหรับทำขาย เข้ากันดีมากเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ